เป็นยังไงบ้าง
ใครก่อนดีเริ่มจากพี่ก่อนก็ได้ เป็นไงบ้างคะวันนี้บรรยากาศแบบ เอาฤกษ์เอาชัยวันนี้ เอาอยากกันไปอยากกันมา
ใครก่อนเอาใครก่อน
ใครก็ได้พี่
ใครก็ได้ค่ะ
โอเคครับก็ ถือว่าได้ยูเรนัสก็ถือว่าได้เริ่มต้นในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีที่ได้บวงสรวงเพราะว่าสิ้นเดือนนี้เราก็จะเปิดกล้องนะครับ มีการเดินทางไปถ่ายทำที่อเมริกา เปิดกล้องที่อเมริกานะครับ เป็นคิวแรกนะครับ แล้วก็กลับมาถ่ายทำที่เมืองไทยต่อนะครับผม ครับ
เรียกว่าแค่ปล่อยตัวอย่างไปแค่เบาๆแต่ว่ากระแสตอบรับแรงเกินคาด
ใช่ครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับ แล้วก็คนที่ได้ดูตัว Pilot Uranus นะครับ ก็ กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ มียอดวิวประมาณล้านกว่าๆแล้ว แล้วก็ถือว่ากดดันทีมงานเหมือนกัน แล้วก็ทางนักแสดงด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็เราเริ่มเวิร์กช็อปแล้วก็มีการ read through ต่างๆนะครับ เตรียมงาน ซึ่ง เราก็ไปเปิดกล้องที่อเมริกาอีกก็ถือว่าค่อนข้างยากพอสมควรนะครับในโปรเจกต์นี้
การทำงานมันยากหรือว่ายังไงบ้างเพราะเดี๋ยวเราต้องไปต่างประเทศด้วยการเตรียมตัวหรือว่า
ใช่ครับ
ทุกอย่าง location หรืออะไรอย่างเงี้ยเรา บ้างยังไงบ้าง
ก็ด้วยความที่หนังเรื่องนี้มันเป็น โรแมนติกแฟนตาซีแล้วก็ไซไฟนะครับ เป็นหนังอวกาศเรื่องแรกของไทยด้วย ซึ่งมันมีความซับซ้อนหลาย ๆ อย่าง เพราะว่ามันเล่า multiverse ซึ่งความยากเนี่ยมันทั้งนักแสดงที่น้องจะต้องเปลี่ยน character ตัวเองในทุก ๆ multiverse เปลี่ยน character เปลี่ยนยุค เปลี่ยนอายุตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือสิ่งที่ยากที่น้องเวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะ แล้วมีทั้ง freedive มีทั้งฟรีนจะต้องไปซ้อมขึ้นอวกาศอีกอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันก็จะค่อนข้างยากแล้วก็ รวมถึงงาน production เนี่ยมันต้อง set up พวกอวกาศซีนใต้ทะเลที่มันทำงานที่จริง เราขึ้นบนสุดเลย แล้วก็ลงใต้ทะเล ซึ่งมันเป็นซีนที่ยากมากๆที่เขาไม่ค่อยทำกัน แต่ว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่เราอยากนำเสนอให้ทุกคนได้ดูว่า หนังมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างจากยูเรนัสนะครับ
ทำไมถึงทำเป็นหนังเรื่องนี้แรงบันดาลใจมันเกิดจากอะไร
เรารู้สึกว่าเราอยากให้หนังไทยได้มีอะไรใหม่ๆครับแล้วก็ด้วยความที่โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์เรื่องแรกของ VelCurve Studio ที่เป็นภาพยนตร์ของเรา เรารู้สึกว่า เราคือจริงๆยูเรนัสเนี่ยถูกเขียนพล็อตไว้ประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับ มันเล่าเกี่ยวกับ multiverse เรื่องดวงดาวแต่ละดวง แล้วพอมาถึงปีนี้เรารู้สึกว่า เราอยากหยิบเอายูเรนัสมาเล่า เพราะว่ามันเป็นหนัง รักแฟนตาซีแล้วพอพี่เจมอ่ะดูฟรีนกับเบคกี้แล้วพี่เจมรู้สึกว่าเคมีน้องสองคนน่ะน่าจะมาอยู่ในโปรเจกต์นี้ได้ก็เลยถูกดึงเอาเรื่องนี้มา แล้วก็ เราอยากเล่าในเรื่องของอาชีพเข้าไปในหนังที่มันลึกอะครับ มันก็เลยถูกหยิบเอาแรงบันดาลใจของนักบินอวกาศหญิงมา โดยฟรีนเล่นเป็นนักบินอวกาศหญิง แล้วก็เบคกี้เล่นเป็นนักกีฬา freedive ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นความยากของ character ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งน้องก็ต้อง ก็ยากนะต้องเวิร์กช็อปเยอะอะทั้งเรื่องมันไม่ใช่แค่การแสดงครับแต่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าน้องต้องเข้าใจว่าการเป็นนักกีฬา freedive เนี่ยเขาต้องทำยังไงมันเวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะ การที่เป็นนักบินอวกาศจะต้องพูดยังไงจะต้องเล่นยังไงอะไรเงี้ยครับทำการบ้านทั้ง ดูหนังดู documentary ทั้งเวิร์กช็อปทั้ง read through อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ คนดูทุกคนไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยและต่างประเทศที่เราได้เอายูเรนัสไปโชว์ในต่างประเทศอะครับเขาว้าวมากๆกับโปรเจกต์ของไทยอะครับเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกดูได้ มันไม่ได้เป็นหนังที่เฉพาะกลุ่มอะครับมันเป็นหนังที่ mass mass ทั้งโลกแล้วกันคือหนังฮอลลีวูดก็ทำอวกาศเยอะแล้วหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังอวกาศที่มีจิสด้าเข้ามาสนับสนุน แล้วก็ประเทศไทยจะมีแท่นปล่อยอวกาศในอนาคตด้วยนะครับ อันนี้ก็จะถูก spoil ในหนังเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
อย่างน้องฟรีนกับเบคกี้เองล่ะคะเป็นยังไงบ้างกับ การทำงานในเรื่องนี้
สนุกสนุกค่ะ
สนุกสนุกค่ะได้ทำอะไรใหม่ๆเนาะที่เราไม่เคยทำแล้วก็
ใช่
ตัวบทละคร character ก็ ยากมากค่ะ
ยาก เรียกว่าจะแบบเอา
คือ
skill ของพวกเราออกมาทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างออกมา
ได้มีการไปทำเวิร์กช็อปกันบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ได้เข้าใจ character มากขึ้นแล้วก็เข้าใจว่าอ๋อซับซ้อนกว่าที่เราคิดอีก
ต้องทำการบ้านหนัก
ใช่ มาก
หนักค่ะหนัก
มากค่ะ
อย่างตรงนี้บ้างล่ะคะเป็นยังไงบ้างน้องเฟย์
เรื่องแรกเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้ร่วมเล่นหนังกับ Velcurve แล้วก็ได้เจอกับพี่ฟรีนแล้วก็เบคกี้ด้วยค่ะ
อย่างพี่เจมส์ล่ะคะได้มากำกับน้องๆเป็นยังไงบ้างทำงานยากง่ายขนาดไหนคะ
ก็ดีครับคือด้วยตัวน้องก็มีความตั้งใจที่ดี แล้วก็ ฝากความหวังไว้กับน้องนะเพราะว่า
โอ้
มันเป็นของยากแล้วมันเป็นเรื่องที่ห่างไกลจากตัวน้องใน
เยี่ยม ใช่
ทุกด้าน ก็แต่ดีที่น้องก็ทุ่มเงินให้กับมันเยอะ
อย่างแฟนๆค่อนข้างคาดหวังเหมือนกันกดดันไหมคะ
นิดหน่อยครับ แต่เราก็คงทำดีที่สุดครับ
เห็นบอกว่าพอปล่อยไปก็มีหลายประเทศติดต่อขอซื้อลิขสิทธิ์
ใช่ครับ ก็เรามีไปเทศกาลที่ปูซานกับที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ถือว่า มี distributor ต่างประเทศนะครับ และ ทุกภูมิภาคเลยละกันได้ติดต่อเข้ามา แล้วก็ ขอซื้อหนังเรื่องนี้ล่วงหน้าในการเข้าโรงซึ่งต่างประเทศเขาก็อยากเข้าพร้อมๆ กับประเทศไทยนะครับ ที่เรา target ไว้ก็น่าจะประมาณ 20 ประเทศ ที่น่าจะเข้าโรงในต่างประเทศนะครับ ไม่รวมถึงแพลตฟอร์มที่จะขึ้น worldwide นะครับ
อันนี้จะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำได้เมื่อไหร่
ก็เปิดกล้องสิ้นเดือนนี้เลยครับ เราเดินทางไปถ่ายที่นิวยอร์ก แล้วก็ถ่ายทำทั้งหมดประมาณ 4 เดือนนะครับ แล้วก็เราวางแผนเข้าโรงไว้ประมาณช่วงกลางปีนี้ครับ
ปีหน้าทันกับปีหน้า
ใช่กลางปีหน้าใช่กลางปีนี้กลาง
แต่ปีนี้ไม่ทันละ
เดี๋ยว ปีนี้ไม่ทันนะกลางปีหน้านะครับ ซึ่ง มันก็ท้าทายเพราะว่ามันเป็นงานที่ CG ด้วย CG เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ ทั้ง production ทั้ง CG มันต้องทำงานคู่กัน เรียกได้ว่า CG ทำพร้อมกับ production ทำงานไปด้วยกัน
สุดท้ายเราอยากให้ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ให้น้องก่อน
ก็ฝากภาพยนตร์ยูเรนัส2324 ด้วยนะคะ พวกเรานักแสดงทีมงานก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆ หวังว่าจะ ถูกใจทุกคนค่ะ
รอนิดนึงนะคะฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนก็จะตั้งใจแล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
รอติดตาม
See you next year.
โอเค
เป็น
เอาหน่อย
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะภาพยนตร์เรื่องแรกค่ะ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องแรกของ VelCurve แล้วก็ของหนูนะคะฝากด้วยค่ะ
ครับพี่แดน
พี่เจมส์ฝากหน่อย
ก็ฝาก ปีหน้านะครับ น่าจะได้ดูกัน ก็ทุกคนตั้งใจที่จะทำมันออกมาให้ดีที่สุด ฝากด้วยครับอยู่ในนั้นครับ
ก็อยากให้ฝากยูเรนัสนะครับ ก็ เราตั้งใจมากๆ อยากให้สนับสนุนทีมงานนักแสดงทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว insert นิดนึงนะคะ
ขออนุญาต ถือตรงกลางนะคะ เดี๋ยวภาพนิ่งก่อนนะคะ
ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะขอบคุณไล่ไปทีละกล้องเลยค่ะซ้ายขวา ขอภาพนิ่งกล้องนี้นะคะ
เดี๋ยวเราไล่จากด้านนี้ไปดีกว่าค่ะ แล้วก็ ได้
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะกล้องนี้นะคะ
ขวาขวา ด้านขวาเสร็จยังคะ เดี๋ยวจะไปกลางแล้วนะคะเดี๋ยวได้ค่ะ
กล้องนี้เป็นวิดีโอเลย วิดีโอนะคะ วิดีโอนะคะ วิดีโอวิดีโอ
เดี๋ยวไล่ไปค่ะ
ขอกล้องนี้ตรงกลางค่ะ
ตรงกลางค่ะ ตรงกลางค่ะ ต่อไปตรงกลางแล้วค่ะ
พี่กล้องนี้นะคะทุกคนกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ
กล้องนี้นะ
กล้องล่างนะคะหนึ่งสองอีกนะคะ
ตรงกลางตรงกลางบนล่างนะคะ โอเค
นี้นะคะกล้องนี้นะ
ไปเลยนะคะ ซ้ายได้ยังคะ ซ้ายค่ะ ซ้ายค่ะ